แสงพิสุทธิ์ สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า มิ่งมงคลธรรมราชา ประจักษ์ปัญญาทั่วแคว้นแดนไทย ราชมงคลธัญบุรี
ค่ะเวลาที่ใช้ไปนะคะ
นิพนธ์ที่มีพระราชทานนามไว้
13 นาที 22 วินาทีค่ะ
เกียรติขจรไปไกลเรื่องลือชื่อบัวสวรรค์
ขอให้เจ้าหน้าที่นะคะของคณะธรรมศาสตร์นะคะ ลงมาเคลียร์สถานที่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นดอกไม้ แห่งมวลชน ที่อุทิศพลีตนมอบใจ สารสร้างเมืองไทยด้วยฝันและไฟที่มี อุดมการณ์และความฝัน จะเบ่งบาน
พร้อมแล้วขอสัญญาณมือด้วยครับ
You lady!
L I C P P P R R R L
ค่ะ
ระวังระวัง
5 3 4
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นพระเจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ครับถ้า เสร็จแล้วขอสัญญาณเสียงสัญญาณมือด้วยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะศิลปศาสตร์ ขอบคุณค่ะ
ยกเท้ากันหมดเลย ครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เชียร์และกองเชียร์คณะศิลปศาสตร์นะครับ
แสนที่สุด สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบานใต้ฟ้า มิ่งมงคลธรรมราชา ประจักษ์ปัญญาทั่วแคว้นแดนไทย ราชมงคลธัญบุรีภูมิพลผู้มีพระราชทานนามไว้ เกียรติขจรไปไกลเลื่องลือชื่อบัวสวรรค์ ธัญบุรี เป็นดอกไม้แห่งมวลชน ที่อุทิศพลีตนมอบใจ สารสร้างเมืองไทยด้วยฝันและไฟที่มี อุดมการณ์และความฝัน จะเบ่งบานณที่แห่งนี้